สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับสมรพาเพลินจ้าวันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กจ้าถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานางจ้าคั้นแล้ว เดี๋ยวเอา ขี้เหล็กลง หลายจักน้อยจ้ามื้อนี้ คนให้มันเข้ากับอันน้ำยานางก่อนจักหน่อย ตะไคร้หอมแดงพริกซอยใบมะกรูด กระเทียมจ้ะเอาลงไป เห็นไหมจ้ะ น้ำปลาร้า ชูรส หมดเลย เกลือจ้ะ รสดี ตั้งไฟแล้วก็รอให้หม้อเดือดจ้า มื้อนี้ สิใส่หมูสามชั้น นี่ก็ ผักต่างๆจ้า เป็น ชะอมผักอีตู่ต้นหอมจ้ะอยู่ในนี้ เดี๋ยวหม้อเดือดเฮาก็สิเอาหมูลง เดี๋ยวรออีกสักพัก เดือดแล้วพี่น้องเอาหมูใส่ คันหมูสุกก็แม่นละเดี๋ยวเอาผักลงก็ได้กินละ แกงบ่ยากจ้าเพราะว่าเฮาก็ต้มแล้วเนาะผักขี้เหล็ก ต้มจนจืดแล้ว อาหารบ้านเฮาเฮ็ดกินง่ายๆจ้า เดี๋ยวปิดฝาไว้อีกสักพักนึง สุกแล้วจ้า เดี๋ยวเอาผักลงใส่เลยบัดนี้นี่ผักเฮา เอาลงไปเลย เสียงหม้อเดือด เดือดปัดๆเลย ได้ยินบ่จ้าพี่น้อง เสียงหม้อมันเดือด สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวให้ผักสลบก่อน ได้แล้วได้แล้วบัดนี้ กดเลาะๆเลาะๆอยู่ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวถ้าไปกินน้ำกันพี่น้อง แล้วแล้ว มาจ้ะแล้วแล้วแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น มากินน้ำกันจ้า ต้องหั่นซีมแล้วแซ่บอยู่เด้ ซีมกับซีมหมูอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะซีมหมูมันก่อน แซ่บแซ่บ พี่น้องก็สิว่าซิมหมูว่าแซ่บก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ หมูก็แซ่บจ้าแกงขี้เหล็กก็แซ่บ มาหมานหมานกินอยู่ผู้เดียวตักพอแตะหมูพี่น้อง พ่อหมูก็กินหมูนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมร พาเพลินในเด้อจ้าเด้อจังใดก็ขอตัวกินข้าวก่อนจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย